สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะคะ วันนี้แคคตัสเลิฟเลิฟนะคะ จะพามารู้จักกับกลุ่มไม้ที่เป็นกลุ่มคริสนะคะ ก็คือกลุ่มคริสตาต้านั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือจะเป็น LB Hybrid Christ นะคะ กรณีที่จะเกิดคริสแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับ LB เท่านั้นนะคะ สามารถเกิดขึ้นกับแคคตัสได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เกิดขึ้นได้ทุกสายพันธุ์เลย คริสนี้เกิดมาจากอะไรนะคะ เกิดจากความผิดปกติผิดรูปโดยธรรมชาติของไม้นะคะ ซึ่งเดิมทีหน้าตาเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วอยู่ดีๆ รูปร่างเขาเกิดผิดเพี้ยนไปนะคะ เกิดการเจริญเติบโตที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เลยต้องเรียกคริสตาต้านะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีจำนวนพูค่อนข้างเยอะนะคะ พูเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะซ้อนซ้อนซ้อนกันนะคะ พูจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตไหมคะ ในคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ คือซึ่งถ้าเป็นไม้ปกติเขาจะมี 6 พู 7 พู 8 พู 9 พู 10 พู 11 พูนะคะ จนไปกระทั่งถึง 13 พูนะคะ แต่ถ้า 14 พูขึ้นไปเนี่ย ก็มีโอกาสที่ไม้เราเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนแปลงเป็นไม้คริสได้นะคะ ซึ่งทำให้ไม้เรานะคะ มีความสวยแปลกตามากๆเลยค่ะ และยิ่งไม้แปลกนะคะ ราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ กับการที่จะเกิดคริสแบบนี้นะคะ กรณีคริสตาต้าตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสายพันธุ์ LB Hybrid ค่ะ การที่จะทำให้เกิดคริสตาต้าแบบนี้นะคะ ต้องผสมพันธุ์นะคะ โดยการใช้คริสกับคริสนะคะ เอามาเข้าคู่กันนะคะ ลูกถึงจะออกมาเป็นคริสแบบนี้นะคะ ก็จะออกเป็นเมล็ดมา แล้วก็นำเมล็ดไปเพาะนะคะ ลูกของเขาก็จะมีโอกาสที่เกิดเป็นคริสนะคะ เหมือนกันกับพ่อกับแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีลักษณะหัวแยกกันออกไป แต่ว่ารากของเขาเนี่ยค่ะ ก็คือรากเดียวกัน จะเป็นต้นเดียวกัน ไม่สามารถแยกออกได้นะคะ หรือถ้าจะแยกออกน้องก็จะผิดรูปจะไม่สวยนะคะ บางคนก็ขยายพันธุ์โดยการตัดของเขาเป็นชิ้นส่วนนะคะ ตัดตัว แล้วก็เอาไปชำนะคะ หรือบางคนนะคะ ก็เอาไปขึ้นต่อกราฟนะคะ ตัดชิ้นส่วนไปขึ้นต่อกราฟ หรือบางท่านก็ ใช้กรณีการผสมเกสรโดยเอาคริสกับคริสเข้ากันนะคะ ลูกออกมาก็จะเป็นคริสตาต้าเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย เขาจะมีพูซ้อนๆกันหลายๆพูอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่า LB Hybrid Cristata นะคะ ส่วนต้นที่ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นยิมโนนะคะ ยิมโนคริสตาต้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สีของเขาจะมีสีเขียวล้วนก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแบบ สีดำๆอมม่วงๆก็มีก็แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ สีของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กรณีสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ รูปร่างลักษณะของเขานะคะ รูปแบบแต่ละต้นเนี่ยก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือเขาจะรูปร่างแปลกไปอย่างเงี้ยค่ะ หน้าตาก็จะไม่เหมือนกันเลยแต่ละต้นนะคะ ความสวยงามก็คืออยู่ที่ความแปลกนี่แหละค่ะ ไม้คริสตาต้า สวยมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้ทั้งหมดก็คือจะเป็น ไม้เมล็ดทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นคริสมังกรคาบแก้วนะคะ สังเกต เห็นไหมคะ จะมีหัวใหญ่ๆอยู่ตรงปลาย อยู่ตรงหัวยอดเขาอะค่ะ แล้วลำตัวก็คือจะเป็นคริสรอบ เขาจะเรียก มังกรคาบแก้วนะคะ ในกลุ่มคนเล่นไม้ เขาจะเรียกประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลักษณะตัวเขาคล้ายๆมังกร อันนี้ก็จะเป็น LB Hybrid Crit นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ น้องก็จะมี 2-3 หนามเห็นไหมคะ แล้วแต่ อย่างบางอันพอเขาโตขึ้นมา หนามเขาก็อาจจะเหลือหนามเดียวก็มีนะคะ แต่บางทียังเล็กๆอยู่บางทีเขาก็มี 2-3 หนามนะคะ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่กว่าจะได้เท่านี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยค่ะ จากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็กว่าจะโตขนาดนี้ก็ใช้เวลา 3 ปีครึ่งนะคะ เกือบ 4 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือนับจากผสมเกสรเพาะเมล็ดเลยนะคะ เพราะว่าแคคตัสเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อย ส่วนอันนี้เขาจะเรียกว่ายิมโนนะคะ คริสนะคะ จะเป็นคริสตาต้านะคะ ซึ่งทำไมต้องเรียกคริส ก็คือจำนวนพูเขามีเยอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตระกูลยิมโนนะคะ ยิมโนคริสตาต้า ตุ่มดอกกำลังมาแล้วค่ะ ต้นนี้ ไม่น่าจะเกิน 1-2 อาทิตย์ เดี๋ยว ดอกเขาก็จะบานค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นไม้ปกติก็คือเขาจะมีตั้งแต่ 4 พู 5 พู 6 พู 7-8 พู 9 พู 10 พูขึ้นไป แต่อันนี้ก็คือจำนวนพูเขามีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราก็เลยจัดเป็นในไม้กลุ่มคริสตาต้านะคะ อันนี้แต่เนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของยิมโนที่เป็นสายพันธุ์ปกตินะคะ เขาก็จะมีพูไม่ได้เยอะมากเหมือนกับกลุ่มไม้คริสนะคะ อันนี้ก็จะมีไม่กี่พูนะคะ ส่วนหนามเขาก็จะมีค่อนข้างเยอะ อันนี้จะมีประมาณ 6-7 หนามนะคะ แล้วแต่อย่างบางสายพันธุ์เขาก็มีแค่3หนามนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน แต่อันนี้หนามค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย หนามคล้ายๆแบบขาแมงมุมเลย ยิมโนต้นนี้นะคะ อันนี้คือเป็นยิมโนที่สายพันธุ์ปกติที่ไม่ได้ผิดแปลก ผิดรูปร่างที่กลายเป็นคริสตาต้านะคะ อันนี้คือรูปทรงปกติของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็น LB Hybrid ค่ะ เป็นรูปทรงไม้ปกติค่ะ ที่ไม่ได้เกิดจาก ไม้คริสนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเดิมทีธรรมชาติของเขาเลยนะคะ ที่เป็นไม้ไฮบริดนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ ต้นเมื่อกี้จะมี6หนาม แต่ต้นนี้มี3หนาม ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณที่มารับฟังนะคะ